เชิญท่านอนุศักดิ์คงมาลัยนะครับ ตามด้วยท่านเฉลาพงมาลัยครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัย ขออนุญาตหารือท่านประธานนะครับผ่านไปยังรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการด้านการจัดการน้ำในระดับตำบลซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญของการจัดการน้ำในชุมชนท้องถิ่นที่จะเป็นการลดปัญหา น้ำท่วมซ้ำซากแล้วก็น้ำแล้งซ้ำซากอย่างถาวรนะครับท่านประธานครับ เราก็จะได้เห็นภาพนะครับที่เพิ่งล่าสุดหมาดๆการแจกของในเรื่องน้ำท่วมไปบรรเทาไปเยี่ยมเยือนพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่เดือนก็จะมีการประกาศภัยแล้งนะครับในพื้นที่เดียวกันหรือใกล้ๆกันซึ่งเป็นปัญหาที่วนเวียนนะฮะใช้คำว่าซ้ำซากแล้วก็จะเกิดขึ้นตลอดต่อเนื่องผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเรามีช่องทางหลายๆช่องทางที่สามารถจะดำเนินการได้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2561 ที่ผ่านมาเรามีเรื่องของพรบทรัพยากรน้ำนะครับ จะช่วยทำให้กระบวนการของการจัดการที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลทรัพยากรน้ำในพื้นที่นะครับถ้าเราจะดูจากแผนที่นะครับหรือแผนผังน้ำที่ออกมาในช่วงน้ำท่วมนะครับก็จะบอกว่าในแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำปิงแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่านแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำท่าจีนแม่น้ำบางปะกงหรือแม่น้ำแม่กลองแต่ละพื้นที่มีน้ำหลากเข้าไปสู่พื้นที่ต่างๆและลงมาสู่ลำน้ำอย่างไรบ้าง กระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นและเห็นได้ชัดนะครับมีหน่วยงานที่จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแต่ทำไมหน่วยงานที่จัดการกับเรื่องนี้ยังไม่สามารถที่จะนำเอากระบวนการต่างๆนะครับที่ได้รับมาจากประโยชน์ทางด้านเทคโนโลยีข้อมูลต่างๆเราจะได้เห็นนะครับจากภาพนี้นะครับ ประตูไหนมีน้ำผ่านเท่าไรอะไรอย่างไรที่สำคัญครับท่านประธานครับขาดการจัดการในระดับตำบล การจัดการในระดับตำบลเนี่ยถือเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกตำบลจะต้องมีการทำแผนที่น้ำของตัวเองเนื่องจากว่ามีเวลาน้อยนะครับผมก็เลยขออนุญาตเรียนสอบถามท่านประธานผ่านไปยังรัฐบาลปัจจุบันนะครับมีกี่ตำบลที่มีการจัดการน้ำและทำแผนที่แผนผังจัดการน้ำในระดับตำบล แล้วก็มีความคืบหน้ามีความก้าวหน้าอย่างไรบ้าง ปัญหาการลุกล้ำพื้นที่สาธารณะการลุกล้ำลำคลองอะไรต่ออะไรเมื่อมีการเจริญเติบโตของเมืองเข้าไปเนี่ยมีปัญหาอย่างไรบ้าง ที่สำคัญคือกระบวนการของการ ภารกิจในระดับหน่วยงานข้างบนเนี่ยผมเชื่อว่ามีกันนะครับจะมี MOU มีการตกลงมีการทำหนังสือถึงกันแต่ได้ลงไปบูรณาการในพื้นที่ระดับตำบลในพื้นที่ของ ประชาชนที่จะมีโอกาสให้ประชาชนนั้นมีส่วนร่วมนะฮะในการทำผังน้ำตำบลเพราะผังน้ำตำบลนั้นจะเป็นจุดเริ่มต้นของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในท้องถิ่นตำบลจากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนี่คือทางออกที่สำคัญที่สุดขอขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปก็